นะครับพูดถึงเรื่องของการหลอกลวงเนี่ยนะครับมาอีกหนึ่งรูปแบบกันบ้างนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการหลอกเป็นเว็บไซต์
ถูกต้องครับ อ่า
ปลอมต่างๆเนี่ยนะครับอย่างกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเตือนครับว่าอย่าหลงเชื่อนะครับเพจปลอมเว็บไซต์ปลอมครับข้อมูลส่วนตัวเพื่อหลอกล่อให้ทำธุรกรรมทางการเงินครับ
ครับ
กรมพัฒนาที่ดินนะครับเตือนภัยโปรดระวังมิจฉาชีพบนโซเชียลมีเดียครับแอบอ้างใช้ชื่อเพจ Facebook ปลอมว่ากรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับระวังถูกหลอกลวงขอข้อมูลส่วนตัว ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เพื่อหลอกล่อให้ทำธุรกรรมทางการเงินสำหรับวิธีสังเกตเพจ Facebook ปลอม สามารถดูได้จากจำนวนผู้ติดตาม โดยเพจที่สร้างขึ้นมาเพื่อหลอกลวงมักจะมีผู้ติดตามน้อยนะครับต่างจากเพจของหน่วยงานองค์กรจริง หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงตัวจริง ซึ่งตั้งมาเป็นเวลานาน จึงมีผู้ติดตามจำนวนมากครับ
คือหน้าตาเพจฮะจะแปลกๆจะเป็นอวตารสักหน่อยนะฮะถ้าดูน่าเชื่อถือคือการสร้าง report ตัวเองแบบปลอมๆการ report ตัวนี้คือเป็นการเขาเรียกว่าสร้างเครดิตปลอมๆว่าสามารถอำนวยความสะดวก
ครับ
1 2 3 4 ได้ไปเดินเรื่องของที่ดินให้ได้เป็นเรื่องของหน้าม้าในการจัดจ้างรังวัดที่ดินได้เหล่านี้ครับจะมีเครดิตต่อมาว่าสามารถทำได้ขอบคุณครับบัญชีม้านั่นแหละครับเขาเรียกว่าหน้าม้าทำกันเองกด report รัวๆครับสามารถทำได้กดรายงานเข้าสู่บริษัทได้นะครับของ Facebook หรือ Metaverse ทำให้เพจตัวนี้เขาเรียกภาษาชาวบ้านเขาเรียกปลิวใช่ไหม
ถูกต้องครับ
กดให้ปลิวให้ได้นะฮะ
รายงานกันนะครับช่วยกันรายงานถ้าเกิดเราเจอเพจปลอมต่างๆแบบนี้กดรายงานแจ้งไปเลยครับ
แต่ถ้ารายงานไม่สะดวกโทรสายด่วน ฟ้องมาได้ครับที่กรมพัฒนาที่ดินหมายเลขทางด่วนนะครับ1760 1760